อืม
แล้วมันมีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งมาเขาบอกว่าผมพาแม่มาหาหมอผมขอพักสัก2-3 ชั่วโมงได้ไหมผมรอแม่ผมตรวจร่างกายเสร็จผมก็จะกลับผมขับรถมาไกลแล้วผมง่วงนอน
อืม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  ค่ะ ค่ะ
ก็พาลูกค้าเจ้านั้นแหละขึ้นมาดูห้องนี้เพราะว่าห้องอื่นเนี่ยลูกค้าจองมาหมดแล้วนะคะก็บอกว่าน้องเหลือห้องเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอาได้ไหมนะคะแฟนเขาก็ขึ้นมาดูกับตัวเขาเขาบอกได้พี่ผมมานอนพักผ่อนแป๊บเดียวผมก็ไปรอแม่เฉยๆ
อืม ค่ะ อืม
ผมไม่ได้มาอาบน้ำผมไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวผมพักสักหน่อยผมก็ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอย่าไปชนไอ้อ่างของพี่นะเพราะเมื่อวานนี้มีสาวสวยๆกันทั้งนั้นมาสงสัยเมามาแล้วมาชนอ่างของพี่พัง
อ่า อ๋อพี่คิดว่าอ่างแตก
ไม่ได้แตกคือมันหัก
อ๋อคือมันหักใช่ไหมแต่ว่าคิด
อย่าไปชนของพี่อีกนะเดี๋ยวพี่จะซ่อมอยู่ได้ไหมคะอยู่ได้ไหมต้องขอโทษด้วยมันไม่พร้อมอะไรที่เพราะมันอ่างมันหักเขาบอกว่าอยู่ได้อยู่ได้เขาก็นอนนะ
อ่าอ่า อ่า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  ค่ะ
ค่ะ ก็คือพี่มั่นใจว่า
ค่ะ
ห้องขนาดนี้แล้วเศษเลือดเศษอะไรตรงนี้มันไม่มีกระเด็นออกมาถูกไหมคะถ้ามีเนี่ยพี่ต้องรีบไปแจ้งตำรวจที่พี่มาปิดไฟกับมือของพี่เองเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะไอตอนนั้นประมาณกี่โมงคะที่พี่เข้ามาครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกหมายถึงว่าอะไรคะ
ที่เข้ามาดูในห้องหลังจากเขาออกไป
ประมาณ 11 โมงกว่า
เขาออกไปประมาณ10 โมง
ดูในกล้องวงจรปิดเขาบอกว่า10 โมงกว่าแต่ว่าในความรู้สึกของพี่ที่พี่ตื่นขึ้นมาพี่ต้องมาใส่บาตรทุกเช้า
ค่ะ
พี่ตื่นขึ้นมา6 โมง
ค่ะ
นะแล้วพี่ก็มาเจอผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะผมสั้นๆน่ะ
อืม
ก็เดินขึ้นมาที่ออฟฟิศของพี่บอกว่าน้องขอเปิดห้องด้วยห้องนึง
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็บอกว่าพี่ก็ยืนฟังอยู่เพราะว่าพี่ใส่ชุดนอนอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกหลานว่างั้นไปเปิดให้พี่เขาหน่อย
ค่ะ
ไปเปิดให้พี่เขาหน่อยน้องเขาก็เดินตามเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เปิดเองได้แล้วพอพี่ก็กลับไปทานกาแฟ
ค่ะ
แป๊บประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ
ค่ะ
เขาก็เดินกลับไปหาพี่เขาบอกว่าหนูไม่ได้กด เงินมานะพี่
อืม
เอาพูดแบบใจเย็นอ่ะ
คนไหนคนไหนไปบอก
ผมยาวๆใส่ชุดราตรีสีแดงอ่ะเนาะ
อืม
ก็เดินไปหาพี่ที่นู่นแหละที่พี่นั่งทานกาแฟ
ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่หนูขอเลขบัญชีพี่ก็อีกนานนะพี่ถึงพี่ก็ดูเลขบัญชีพี่ก็จดให้เขาไปพี่ยังชมเขาเลยว่าสวยจังเลยจะไปงานแต่งงานเหรอคะค่ะเดี๋ยวหนูออกไปข้างนอกก่อนค่ะเขาว่างี้
อืม ค่ะ อืมอืม
มานั่นแหละพี่เขาก็ออกไปเขาออกไปกันเนาะ
ค่ะ
พอออกไปนั่นแหละอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่ถึงเดินมาดูความเรียบร้อยว่าอะไรพี่ถึงมาเห็นไฟ
อืมเห็นไฟคือ
เปิดในห้องน้ำห้องนี้ก็เปิด
อืมไฟเปิดทิ้งไว้ทั้งๆที่ตอนเป็นกลางวัน
ใช่แต่ปกติพี่จะไม่เคยมาล่วงเกินลูกค้านะแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
พี่ก็เลยเดินเอากุญแจน่ะมาเปิดดูกับหลาน
อืม ค่ะ
ทุกอย่างก็คือสะอาดเหมือนที่พี่พูดน่ะ
อ่าสะอาดก็ห้องอืมค่ะ
สะอาดทุกอย่างแล้ว ยังอีกวันหนึ่งรุ่งเช้ายังรับลูกค้ารายใหม่เข้ามาอีก
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำความสะอาดลูกค้าก็พอใจว่าอยู่ได้
ค่ะ
ค่ะเพราะพี่ให้เขามาดูก่อนว่ามันเหลือห้องเดียวเอาไหมคะ
อืมค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าได้ผมมาแค่พาแม่มาหาหมอ
อืมอืมค่ะ
นั่นแหละพี่ก็งงอ่ะ
ค่ะอืม
ความในใจของพี่ตอนนี้ว่า
เป็นไงบ้างคะพี่ก็น่าเห็นใจพี่มากเดี๋ยวนะ ต้องคุยนิดนึงว่า
ค่ะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็
ค่ะค่ะค่ะ
อาจจะแบบรีสอร์ทพี่ก็แบบกลายเป็นใครเป็นข่าวดังไปแล้วแต่ทีนี้ตอนนี้เราก็อยากจะทำความเข้าใจหรือว่าขอความเห็นใจ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะค่ะยังทำต่อนะคะยังทำต่อขอเชิญลูกค้ามาดูนะคะมาเที่ยวว่าบรรยากาศของเราดีนะเพราะว่าลูกค้าของเรามีแต่ลูกค้า
อ่า ใช่ใช่ค่ะ ห้องพักดี
VIP และลูกค้าที่กันเองเพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทก็กันเอง
ค่ะ
คือเห็นไหมขนาดน้องเขายังไม่ให้เงินเราเลยเรายังว่าเออคนสวยขนาดนี้เนาะมาพักผ่อนเงินแค่นี้คงไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าห้องนี้ยังเปิดปกติ
อ่า เปิดปกติค่ะแต่ทีนี้ว่าถ้าเขามาทำพี่อยากให้ทำแผนว่าจริงไหมอะไรจริงไหมพิสูจน์ถ้าจริงไม่เป็นไรพี่จะทุบตรงนี้ทิ้ง
ค่ะ ค่ะ พี่จะทุบห้องนี้ทิ้งเลยใช่ไหมคะ
ทิ้งเลยแล้วทำตรงนี้เป็นสวนหย่อมเป็นอะไรให้นั่งเล่นกันสบายสบายเนาะไม่
อ๋อ อ่าค่ะก็เหมือนว่าเป็นจุดที่
ค่ะ
อาจจะทำให้น้องแอ๋มเขาเนาะอ่าค่ะ
ใช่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 พี่รับได้นะแต่ขอให้มาพิสูจน์ว่าจริงแล้วพี่ก็อยากฟังจากผู้ต้องหาด้วยว่าทำจริงไหม
ค่ะก็ อืม
ทำไมใจร้ายจังเลยต้องมาทำที่นี่แล้วก็ทำไมต้องฆ่าเขา
ค่ะ
เนาะสงสารเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ ให้ความเห็นใจพี่เขาด้วยเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่
พอมาเกิดเหตุแบบนี้ก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจนะคะก็ยังไงฝากนะคะพี่น้องประชาชนคนขอนแก่นนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
ศศิธรรีสอร์ทนี่เห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะแบบ
ค่ะ ใช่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 
นะแบบสวยด้วยพี่จัดสวนสวยแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่ก็ตั้งใจว่าถ้าหากว่าทุกอย่างเสร็จแล้วจะทุบทิ้ง
ใช่ ค่ะเดี๋ยวพี่ทำบุญค่ะทุบทิ้งแล้วก็ทำบุญให้แล้วก็ทุบทิ้งตรงนี้ไปเลยค่ะนะคะเชิญมาพักผ่อนเหมือนเดิมลูกค้าก็เชิญเหมือนเดิมนะคะที่ลูกค้าของเรามีแต่ลูกค้า
ทำบุญให้ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ระดับ VIP ลูกค้ามาจัดงานเลี้ยงงานแต่งนะคะ
ค่ะค่ะ
งานปาร์ตี้งานที่ว่างานเลี้ยงรุ่น
ค่ะค่ะ
ก็ยังรับเหมือนเดิมค่ะยังรับเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะพี่
ค่ะ
ให้กำลังใจนะคะพี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะนะคะก็เดี๋ยวรอโอเคค่ะได้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่แล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ อืม <laughs> นะ พี่เขาจะทุบทิ้งนะอืม
เนี่ยพี่ยังว่าเขาอะไรนะพี่ดูข่าวพี่ไม่ค่อยดูข่าวเพราะว่าพี่เสียใจ
อ่า <laughs> นี่ไงแบบว่า <laughs> พี่เสียใจโอ้สงสารพี่
<laughs> พี่ยังว่าเอ๊ะเขาลากเขามาแค่คนสองคนแล้วดึงถังลากถังอ่ะพวกพี่
อ่า
ยังไม่ได้ถูพื้นยังไม่ได้ทำความสะอาด
อ๋อเขาเอาถังใช่เขาเอาถัง
มันมีรอยเลือดมีอะไรมันก็ไม่มีเนาะ
อืมอืม
ค่ะมันก็ไม่มีลองดูสิคะว่ามันมีตกมีอะไรไหมถ้ามี
อืม
เรารับได้นะตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้เรารับได้แต่ว่าเราอยากฟังจากปากจริงไหมถ้าไม่จริงเนี่ยโอ้ทำไมทำให้เราเสียหายจังเลยเนาะ
อืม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 
ต้องพิสูจน์ให้มันชัดเจนด้วยว่าจริงๆไหม
เอาแบบนี้อืม ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่ว่าอะไรก็ได้กับลูกค้าที่
ก็แต่ว่าคือสิ่งที่หายไปก็คือถังขยะ
ถังขยะเหรอคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ คือวันนั้นมันที่พี่บอกว่าไอ้พี่เอาพี่เอาออกไปอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าที่พี่ได้ยินข่าวว่าเขาเอาถังดำของเขาใส่ลากลงมาเนี่ย
อืม อืม
พี่เลยอยากรู้ว่ามันต้องมีเศษเนื้อเศษเลือด
อ่า
มันต้องหยดแถวนี้ไหมพิสูจน์ให้พี่หน่อยได้ไหมคะหรือว่าในห้องน้ำพิสูจน์ว่าที่เขาหั่นกันน่ะเศษเนื้ออยู่ในห้องน้ำไหมเพราะพี่เป็นคนเปิดประตูเข้ามาเองมาปิดไฟกับมือมันไม่เห็นอะไรเลยถ้าเห็นเราต้องรีบแจ้งตำรวจเพราะจะได้ทันการว่ากลุ่มนี้มาทำร้ายรีสอร์ทของเราถูกไหมคะ
อืมอืม
อันนี้ไปผ่านไปตั้งหลายวันพี่ก็ได้ยินข่าวว่าฆ่าหั่นศพที่ขอนแก่นพี่ก็ไม่คิดว่าจะมาทำที่รีสอร์ทเนาะแล้ววันนั้นพี่ไม่อยู่ด้วยวันที่ตำรวจเข้ามาทำแผนหรือว่าอะไรกันครั้งแรกอ่ะ
อืมอืม อืม
พี่ไปกรุงเทพตั้งแต่ตี 5เพราะว่าลูกค้ามาแล้วหลานเขาเอาน้องหมาพี่ขึ้นรถ
อืมอืม
พี่เลยไปตามเอาน้องหมาพี่จ้ะ
อืมอืมอืมตอนนี้ก็เลยอยากจะให้ความจริงมันชัดเจน
นั่นแหละ ถ้า ใช่ใช่ใช่ก็เลยว่าต้องฟังจากปากพี่เพราะพี่เป็นคนเปิดเองปิดเองกับมือจริงๆนะพี่ก็เป็นคนแบบว่าไม่เคยเข้าห้องแบบว่าลูกค้าออกพี่จะไม่เข้ามานะแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะ
ครับ
พี่อีท่าไหนนะพี่เข้ามาพี่ถึงเห็นความเรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ
อืม
ถูกไหมคะ
สอบถามนิดนึงครับวันนั้นนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจของพิสูจน์หลักฐานก็ได้มาเก็บ ร่องรอยแล้วก็รอยเลือดอะไรคราบเลือดที่อยู่ในห้องน้ำตอนนี้ผลตรวจได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พี่ไม่อยู่ ค่ะ พี่ ป้าอีก2 วันมา ทางตำรวจเจ้าหน้าที่เรียกพี่เปิ้ลไปสอบปากคำใช่ไหมพี่ก็ไปต่อพี่ก็ไปบอกว่า
ครับ
ทำไมสรุปว่ามาหั่นที่นี้เร็วจังเลย
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
เนี่ยมันเสียชื่อหมดเลยเนี่ยทำไมทำสรุป ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขารับสารภาพว่ามาทำที่นี้ผู้ชายที่ชื่ออะไรที่ถูกจับก่อนใช่ไหม
วสินวสินอืม
แล้วทีนี้เขาบอกว่าแล้วทำไมไม่พิสูจน์หลักฐานให้มันชัดเจนก่อนว่า พี่ก็เลยย้อนถามว่าในห้องน้ำพี่น่ะมีเศษเนื้อไหมมีเศษเลือดไหมถ้าเขาไปฆ่ากันมาที่อื่นเขาอาจมาเปิดห้องอาบน้ำก็ได้ก็มันมีเศษเลือดติดใช่ไหมแต่เศษเนื้อนะพี่ถามว่ามีไหมเขาบอกว่าไม่มีไม่มีพี่ก็เลยบอกทำไมไม่เอากองพิสูจน์หลักฐานให้มันมาชัดเจนว่าพิสูจน์ให้มันชัดเจนว่าตรงนี้เนี่ยจริงไหมจริงถ้าจริงเรารับได้ถ้าไม่จริงน่ะเราไม่มีอะไรอ่ะ
ที่แม่บ้านที่ว่ามันเหม็นคาวเลือดอะค่ะพี่
อะไรนะคะ
ที่ว่าเหม็นคาวเลือดอะเนาะที่แม่บ้านบอกหรืออะไรมีคนบอก
อ๋อพี่นี่แหละ เพราะลูกค้านี่ออกมาอีกใช่ไหมคะ
อืม
พอลูกค้าที่ว่าพี่เป็นคนเอาเข้าอีกวันรุ่งขึ้นนะยังมีลูกค้าเข้ามาพักอีกมาพักอยู่ประมาณ
อ่า
2-3 ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะว่าเขามารอแม่เขาไปหาหมอ
ค่ะ
พี่ก็พาลูกค้าขึ้นมาดูห้องนี้อีกว่าคุณพอใจไหมอยู่ห้องนี้เพราะห้องอื่นน่ะลูกค้าเขาโทรมาจองหมดแล้ว
ค่ะ
พี่ว่างห้องเดียวเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมแค่มารอแม่ผมมาตรวจร่างกาย
ค่ะ อ่า
แล้วพอออกจากนั้นเขาแม่บ้านพี่มาทำความสะอาดเนาะหลานพี่น่ะพี่ก็เดินมาอีกเดินมาหาหลานอีกว่า อย่ารับนะห้องอื่นนะอย่ารับนะเพราะว่าเขาโทรมาจองแล้ว
อืม อืม อืม
ห้องนี้ว่างห้องเดียวก็เลยว่างี้
อืม
พี่เดินเข้ามาเอ๊ะรู้สึกว่า มันกลิ่นคาวๆ
อืม
พี่ว่าเป็นกลิ่นคาวๆเฉยๆ
ค่ะ
พี่ก็ขับรถเนี่ยพี่ก็บอกว่าเอาน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยล้างให้มันสะอาด
อืม
ค่ะพอล้างแล้วมันก็โอเคนะแฟนพี่แล้วพี่ก็ยังเดินไปหาแฟนว่า ให้คุณน่ะมาดูอ่างให้หน่อย
อืม
เพราะว่าไอ้เหล็กน่ะมันหัก แฟนพี่ก็ไปทำออกมาแฟนพี่ก็มาทำกับมือ พี่ก็มาถามแฟนพี่อีกว่าที่เขาว่าฆ่าหั่นศพในของเราเนี่ย
อืม
คุณเห็นเลือดเห็นอะไรไหมเขาบอกว่าผมไม่เห็นอะไรเลย
อืม อืมค่ะณ
พี่ก็ยังมั่นใจว่า
ณเวลานี้ก็คือว่าอยากจะให้ชัดเจนและอยากจะฟังคำรับสารภาพของเปรี้ยวด้วยว่า
ชัดเจน ใช่ใช่ใช่ถ้าหั่นหรือว่าอะไรพี่รับได้แต่ว่าถ้าไม่หั่นก็ขอพิสูจน์หลักฐานว่าหรืออะไรให้พี่หน่อยเนาะเพราะว่าอะไรตูมเดียวภายในวันเดียวว่ามาฆ่าหั่นศพนี่เนี่ยพี่ยังเดินทางมาจากกรุงเทพอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม
ช่วงเวลานั้นก็ตอนช่วงกลางวันแล้วเขามาอยู่เพียงไม่เพียงกี่ชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมงกว่าๆแกเก่งขนาดนั้นเหรอผู้หญิงพี่อยากถามจังเลย ว่าเก่งขนาดนั้นใช่เหรอว่าคุณสามารถทั้งล้างห้องน้ำขนาดพวกพี่นะ ที่ไม่มีเรื่องอย่างนี้นะล้างห้องน้ำก็เป็นจะเป็นชั่วโมงแล้วเนาะเพราะว่าไหนจะมาเช็ดอ่างเช็ดตู้น้ำใช่ไหมคะเช็ดโถส้วมเช็ดอะไรให้มันสะอาดเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณทำเก่งเนาะในเมื่อคุณไม่มีเครื่องมืออะไรมาทำความสะอาดแต่พี่เข้ามาหลังที่เขาออกไปชั่วโมงกว่าๆน่ะ
อืม
คือมันสะอาดอะ สะอาดไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรไงพี่งั้นพี่จะกล้ารับลูกค้ารายใหม่ต่อจากเขาเหรอในเมื่อยังไม่ทำความสะอาดเลย
อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วลูกค้ารายใหม่ก็พาขึ้นไปเขาก็โอเคนะเขาก็โอเคได้
อืมอืมอืม
ของมีอะไรเสียหายไหมคะ
ก็คืออ่างไงอ่างของพี่หักไง แล้วมันมีเหล็กด้วยนะถ้ามีเหล็กก็เอาไปสูตรดูซิว่าไม่มีคราบเลือดไหมเหล็กตอนนี้ของพี่ก็ยังอยู่วางอยู่นะ
อืมอืมอืม
เหล็กที่พี่พากันเอาตัวเก่าออกไปอ่ะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ได้ค่ะพี่เพราะว่า
วันนั้นเขาก็ไม่จ่ายเงิน
ไม่จ่ายจ้ะเห็นไหมพี่เปิ้ลเป็นคนใจดีไหม
<laughs> เออ
ที่สำคัญ
ถ้าทวง
มา
คือ
ให้หน่อยสิ
เออไม่จ่าย
ผู้ต้องหายังไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินด้วย
ผู้ต้องหายังไม่จ่ายเงิน
ทวงให้หน่อยสิกลับมาจ่าย
นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่เปิ้ลเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาพี่
ก่อนเอาเงินเธอมาจ่ายฉันก่อน
แต่ถ้าเดี๋ยวเราเห็นหน้าพี่เปิ้ลก็จะจำได้ใช่ไหมว่าคนไหนที่จะบอกได้แล้วคนที่พี่เปิ้ลเห็นหน้านี่คือคนผมยาว
ใช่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  ใช่ อะไรนะคะ
มาแล้วเหรอโอเคมาแล้วพี่เปิ้ลค่ะ
อะไรค่ะโอเค
มาแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ให้ข้อมูลนะคะ ขณะนี้ค่ะ
นะคะผู้ต้องหาก็มาถึงที่รีสอร์ทจุดที่ทำแผนจุดแรกแล้วนะคะท่ามกลางเนี่ยค่ะ มีชาวบ้านนะคะ ก็มาติดตามข่าว นี่มีเสียงโห่ร้องด้วยนะคะ
ก็จะมีสื่อมวลชนส่วนหนึ่งนะที่ไป รอทางด้าน
มีพุ่มกับ เขาสวนกวางนะคะ
เข้ามา
เอาขึ้นรถเราเลย
มีทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะเข้ามากันพื้นที่เอาไว้
เดี๋ยว กำลังมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรา จะเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะคะเดี๋ยวติดตามกันค่ะ